หลายๆคนอาจจะเลือกยางกระบะที่ผิดประเภทมาตลอด แล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยยางเนี่ยทำไมยางรถกูดังจังวะทำไมยางรถกูรีดน้ำไม่ดีเลยวะ เพราะคุณกำลังเลือกซื้อยางผิดประเภทนั่นดี คลิปนี้มาเจาะลึกกลุ่ม เอส ยู วี พี พี วี กัน
I am a Yokohama.
สวัสดีครับวันนี้ครับช่วงโหนกรีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวยางแบรนด์ YOKOHAMA สำหรับกลุ่ม พี พี วี เอส ยู วี และ Pickup Truck อยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยนะครับผมอย่างนี้ทำไมผมถึงเอากลุ่มนี้มารวมกัน แน่นอนครับ ถ้าคุณใช้ยางกลุ่ม เอส ยู วี เนี่ยบางคนไปใส่ยางรถกระบะมาไง ฉะนั้นเนี่ยยาง YOKOHAMA หรือยางแบรนด์อื่นๆ มันแบ่งตลาดแบบชัดเจนเนาะเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับเราจะต้องมาบอกเพื่อนๆก่อนว่าเฮ้ยยางแต่ละตัวออกแบบมาลักษณะการใช้งานแตกต่างกันนะครับอย่างบางท่านใช้อยู่บนรถ ซี อาร์ วี นะครับรถ ซี อาร์ วี ออกแบบมาเนี่ยสองศูนย์ เจ็ดสิบ สิบห้า บางคนเอา สองหนึ่ง สี่สิบ สิบห้า ยางผ้าใบ แปด ชั้นเข้าไปใส่ตุ้มรถแข็งปั้ง มันผิดประเภทไงครับฉะนั้นเนี่ยยาง YOKOHAMA ถ้าคุณไปใส่ยางเบอร์นี้มาเช่น YOKOHAMA อาร์ วาย ห้าห้า นะครับซึ่งยางตัวนี้มันเป็นยางผลิตไทย และมันเป็นยางสำหรับรถกระบะผ้าใบ แปด ชั้นเอาไปใส่ เอส ยู วี แล้วคุณก็แข็ง สิ่งที่ถูกต้องคืออะไรครับ คุณควรจะใส่ยาง YOKOHAMA จี ศูนย์ ห้า แปด เพราะยางตัวนี้เป็นยางที่ได้รับการ recommend มาต่อจากร่างเก่าคือยาง จี ศูนย์ ห้า ห้า นะครับตัวนี้เป็นตัวพัฒนามาแล้วนะครับเป็นยาง จี ศูนย์ ห้า แปด ซึ่งบอกเลยว่าเป็นยางที่ออกแบบมาสำหรับกลุ่ม เอส ยู วี ยางตัวนี้นุ่มสุดเงียบสุดและบอกเลยว่าจบที่สุดสำหรับคนที่ต้องการยาง เอส ยู วี ที่เงียบคราวนี้บางคนรู้สึกว่ายาง เอส ยู วี ของตัว จี ศูนย์ ห้า แปด เนี่ยเฮ้ยการเงียบไม่เงียบเกินไปอ่ะกูรู้ต้องการการเกาะถนนที่มากกว่าเดิม คุณสามารถอัปเกรดยางมาเป็นยาง YOKOHAMA เอ อี หกสิบเอ็ด ตัวนี้จะเข้ารหัส Blue Earth แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นยางสำหรับ เอส ยู วี ที่ต้องการ performance ที่มากขึ้น หรือต้องการการเกาะถนนที่มากขึ้น อย่าลืมนะครับผมพูดเรื่องการเกาะถนนเข้าไปยางที่เกาะถนนมากขึ้นก็แลกกับเสียงฉะนั้นอาจจะต้องเวทดูว่าคุณต้องการเรื่องเสียงหรือเรื่องของการที่เกาะถนนมาคุยกันตรงนี้เนาะฉะนั้นเนี่ยยางกลุ่มของ เอส ยู วี เราพูดจบแล้วนะครับกระบะเราพูดจบแล้วนะครับกลุ่มต่อมาคือกลุ่มพวก พี พี วี นะครับกลุ่ม พี พี วี เนี่ยบ้านเราผมขออนุญาตพูดง่ายๆเลยคือกระบะยกสูง Fortuner มิว X พวกเนี้ยนะครับโจทย์คืออะไรครับ ถ้าคุณขับ Revo ตัวใหม่นะครับคุณจะได้ยาง YOKOHAMA จี ศูนย์ เก้า สี่ มาติดรถ ยางตัวนี้มันเป็นยางกึ่ง all terrain เนาะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณใช้คุณรู้สึกว่าอาจจะมีเรื่องเสียงเข้ามาเกี่ยวข้อง Nope. ฉะนั้นถ้าคุณใช้ยางตัวนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบอ่ะอยากให้มันเป็น all terrain จ๋าหรือคุณอยากให้มันเป็นไฮเวย์จ๋านะครับยางที่คุณควรจะเปลี่ยนมาคืออะไรครับ ถ้าคุณต้องการความเงียบเข้ามาช่วย คุณควรจะซื้อยางเป็นตัวนี้ครับ YOKOHAMA จี ศูนย์ ห้า หก นะครับ YOKOHAMA จี ศูนย์ ห้า หก เนี่ยเป็นยางที่ออกแบบมาสำหรับตลาด street use รีดน้ำดี เงียบขับเกาะถนนดี ราคาน่ารักนะครับยางพวกนี้จะตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่ต้องการความเงียบอ่าส่วนคนที่ต้องการยาง all terrain จ๋าเลยคุณไปเลยครับ YOKOHAMA จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า ยางตัวนี้ออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการยาง all terrain และผมบอกเลยว่าผมขอ recommend โยโกตัวนี้เลยว่าใครที่ชอบยาง all terrain แล้วต้องการความนุ่มและเงียบ จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า คือยางที่ตอบโจทย์คุณเว้ยคราวนี้ยางโยโกฮาม่ามีอีกตัวหนึ่งคือตัว mud terrain กลุ่ม mud terrain เนี่ยต้องบอกว่าไม่ต้องคุยกันว่ามึงจะเงียบเนาะฉะนั้นยางตัวนี้มันเป็นยางสำหรับสายลุยป่าสาย adventure โดยเฉพาะ เอช ที จี ศูนย์ ห้า หก เอ ที จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า หรือ จี ศูนย์ เก้า สี่ เอ็ม ที ก็มีอยู่ตัวเดียวเป็น mud terrain นะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทุกคนต้องพยายามเข้าใจคือตลาดกระบะบางคนแม่งซื้อยางไม่ได้ดูเลยว่าเบอร์ใช่กูใส่เลย ถูกเสร็จกูใส่เลย สิ่งหนึ่งที่คุณเจอปัญหาคืออะไร การยืนระยะของยางคือพระเอกของยางนะครับ คุณอย่าบอกว่าคุณซื้อยางหนึ่งรุ่นซื้อปั๊บโอ้ยยางโคตรดีเลยเงียบไม่เห็นเหมือนที่เขารีวิวเลยยางมันต้องใช้หมื่นถึงสองหมื่นโล อาการมันถึงจะออก ฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องใช้ยางไปถึงจุดหนึ่งคุณถึงจะเข้าใจว่ายางที่แม่งส่งคุณถึงวันสุดท้ายคือยางที่ดีนะครับส่วนโยโกฮาม่าเนี่ยมีตัวท็อปคือรหัส Advan วี หนึ่งศูนย์ ห้า ซึ่งบางตัวสำหรับขอบ ยี่สิบ ตระกูล เอส ยู วี ก็มีตัวนี้ผลิต แล้วก็มียางอีกตัวหนึ่งที่เป็นสำหรับ เอส ยู วี สายแต่งซิ่ง เขาเรียกว่าโยโกพาราดา X ตัวนี้เป็นยางที่ออกแบบมาสำหรับเป็นยางลูกศร แก้ปัญหาเรื่อง camber ได้ เป็นยางดอกเม็ดถั่ว ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการความเงียบความนุ่ม แล้วก็เป็นยางที่เป็นดอกลูกศรรีดน้ำดีด้วย ฉะนั้นเนี่ยโจทย์ยางแต่ละตัวเนี่ยมันมีความแตกและความต่างที่แตกต่างกัน ฉะนั้นเวลาคุณเลือกซื้อยาง คุณควรหาร้านยางที่ไว้ใจได้ และที่สำคัญที่สุดคือคุณควรได้คนที่แม่ง service ได้ ฉะนั้นน่ะการซื้อยางวันนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่ราคาเว้ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการแนะนำการเข้าใจ เพราะคุณอย่าลืมนะครับยางหนึ่งเส้นมีอายุ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น โล คุณจะทนใช้หรือคุณจะใช้ให้มันจบในทีเดียว คุณเป็นคนตอบคำถามนี้ได้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่น้องมาดิมสามด้วย สวัสดีครับ